เฮ้ยแก เคยได้ยินคำนี้ป่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ คือบ้านเราเนี่ยเวลาฝนตก รถติด น้ำท่วม เราก็บ่นใช่ไหม แต่ลองจินตนาการดูนะว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 500ถึง600 ปีก่อน ในดินแดนเม็กซิโก หรืออาณาจักรแอซเท็กเนี่ย ฝนไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติเว้ย แต่มันคือธุรกรรม ใช่ ฟังไม่ผิด ธุรกรรม การที่ฝนจะตกลงมาเม็ดหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่เพราะความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมอะไรทั้งนั้น แต่มันคือการแลกเปลี่ยนที่โคตรจะไม่แฟร์ในสายตาคนยุคนี้ คือถ้าแกอยากได้น้ำฝนมาปลูกข้าวโพด แกต้องจ่ายค่าสมาชิกรายปี และสกุลเงินที่ใช้จ่าย ไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่เงินโอน แต่เป็นเลือด และที่พีคกว่าเลือดคือน้ำตาของเด็ก วันนี้ฉันจะพาแกไปรู้จักกับบอสใหญ่แห่งกรมชลประทานโลกวิญญาณ เทพเจ้าที่มีหน้าตาเหมือนมนุษย์ต่างดาว ใส่แว่นดำน้ำ แต่โหดระดับ S Class ท่านมีนามว่า Tlaloc และเรื่องราวของโปรเจกต์ขอฝน ที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของน้องๆ หนูๆ นับหมื่นคน บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยดาร์กจนกาแฟในมือแกจืดสนิทแน่นอน พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว ล้อมวงเข้ามา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปเจอท่านเทพ มาดู map ที่เราอยู่กันก่อน ที่นี่คือ Tenochtitlan เมืองหลวงของชาวแอซเท็ก ถ้าเทียบกับปัจจุบันมันคือ map ที่สร้างอยู่กลางทะเลสาบเว้ย คิดภาพเมืองลอยน้ำสุดอลังการ มีพีระมิดยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง feel แบบหนังไซไฟย้อนยุคเลย คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าชาวแอซเท็กเนี่ย เป็นพวกป่าเถื่อน วิ่งแก้ผ้าถือหอกไล่แทงกัน หยุด ลบภาพนั้นทิ้งไปก่อน พวกนี้เขาคือไฮเทคแห่งยุคนั้นนะจ๊ะ มีระบบชลประทาน มีสวนลอยน้ำที่เรียกว่าชินนัมปา ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงคนเป็นแสนๆ ได้โดยไม่ต้องพึ่งเซเว่นอีเลฟเว่น แต่ความพีคคือระบบเศรษฐกิจและปากท้องของคนทั้งเซิร์ฟเวอร์นี้ขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวครับ คือฝน เพราะ map นี้ไม่มีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่านแบบอียิปต์ที่มีแม่น้ำไนล์ ดังนั้นถ้าปีไหนฝนไม่ตก เท่ากับ game over อดตายยกเซิร์ฟ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความนอยขั้นสุดของชาวแอซเท็ก ความกลัวตายเนี่ยแหละ ที่ทำให้พวกเขายอมทำทุกอย่าง เพื่อให้ระบบน้ำประปาจากฟ้าทำงานต่อได้ มาทำความรู้จักกับบอสประจำ dungeon ของเราวันนี้กันหน่อย เทพ Tlaloc นี่คือเทพที่เก่าแก่มากกอไก่ล้านตัว คืออยู่มาตั้งแต่ก่อนยุคแอซเท็กซะอีก feel แบบเป็นเทพเจ้า legacy ที่ใครมาครองแถบนี้ก็ต้องนับถือ Character design ของท่านนี่บอกเลยว่าล้ำ 1. Goggles Eyes ท่านจะมีดวงตากลมโต เหมือนใส่แว่นกันลม หรือแว่นว่ายน้ำอันเบอร์ล่ม นักโบราณคดีบอกว่าเป็นวงแหวนงูพันกัน แต่เราดูยังไงก็แว่นมินเนี่ยนชัดๆ 2. เขี้ยว มีเขี้ยวยาวโง้งออกมาจากปากเหมือนเสือจากัว 3. สีประจำตัว สีฟ้าน้ำเงิน แน่ล่ะ เทพแห่งน้ำนี่นา Tlaloc ไม่ได้เป็นเทพแห่งฝนธรรมดานะแก แต่ท่านเป็นพวกไบโพล่านิดหนึ่ง คือท่านเป็นผู้ให้ชีวิต บันดาลฝน พืชผลงอกงาม แต่ในขณะเดียวกันท่านก็เป็นผู้ทำลายล้างด้วย ฟ้าผ่า น้ำท่วม พายุ ลูกเห็บ ฝีมือท่านหมด คืออารมณ์แบบข้าจะให้เอ็งกินอิ่มก็ได้ หรือจะกดปุ่ม reset ล้าง map ให้หายไปเลยก็ได้ ดังนั้นชาวแอซเท็กเลยกลัวท่านมาก ต้องเอาอกเอาใจสุดฤทธิ์เพราะกลัวท่านงอนแล้วปิดวาล์วน้ำ ถามว่าทำไมต้องบูชายัญ ทำไมต้องขี้ข้า คือเราต้องเข้าใจ logic หรือตรรกะของคนยุคนั้นก่อน เขาไม่ได้เป็นฆาตกรโรคจิตนะเว้ย แต่เขาเชื่อในระบบหนี้สิน ชาวแอซเท็กเชื่อว่า เทพเจ้าเสียสละเลือดเนื้อเพื่อสร้างโลกและมนุษย์ขึ้นมา ดังนั้นมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาเนี่ยติดหนี้บุญคุณเทพเจ้าตั้งแต่เกิด เป็นหนี้กยศจักรวาลที่ไม่มีวันหมด และวิธีเดียวที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้เทพเจ้ามีแรงทำงานต่อ เช่น ให้พระอาทิตย์ขึ้นให้ฝนตก ก็คือต้องเติมพลังงานคืนกลับไป และพลังงานที่บริสุทธิ์และเข้มข้นที่สุดคือ เลือด หรือ Chalice of Life ถ้าไม่เติมเลือด เทพก็อ่อนแรง หรือไม่ก็โกรธ แล้วระบบโลกก็จะล่มสลาย ดังนั้นการบูชายัญไม่ใช่เรื่องโหดร้ายในสายตาพวกเขา แต่มันคือหน้าที่พลเมืองหรือ civic duty เหมือนการจ่ายภาษีนั่นแหละ แค่จ่ายแพงหน่อย จ่ายด้วยหัวใจ สำหรับ Tlaloc ท่านดูแลเรื่องน้ำ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่ท่านต้องการไม่ใช่แค่เลือดธรรมดา แต่ต้องเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับฝน ซึ่งนั่นนำไปสู่หน้าต่อไป มาถึงจุดที่ dark ที่สุดของเรื่องนี้ เหยื่อของ Tlaloc ส่วนใหญ่ ไม่ใช่เชลยศึกกล้ามโต ไม่ใช่นักรบผู้เกรียงไกร แต่เป็นเด็กครับ เด็กตัวเล็กๆ อายุตั้งแต่ทารกแบเบาะจนถึง 7-8 ขวบ ทำไมต้องเด็ก 1. ความบริสุทธิ์ ชาวแอซเท็กมองว่าเด็กคือสิ่งมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้าที่สุด ยังไม่เปื้อนเปื้อนโลกี เปรียบเสมือนร่างทรงตัวจิ๋วของผู้ช่วยเทพเจ้าที่เรียกว่า Tlaloque Tlaloque คือ feel แบบลูกสมุนตัวเล็กๆ ของ Tlaloc 2. การเลียนแบบ อันนี้สำคัญมาก keyword เลย เขาเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์แบบเลียนแบบ คือถ้าอยากได้ฝนคือน้ำที่ไหลมาจากฟ้า ก็ต้องสร้างน้ำขึ้นมาบนโลกก่อน แล้วอะไรล่ะที่เหมือนฝนที่สุด ไม่ใช่ฉี่นะแก มันคือน้ำตา น้ำตาเด็กคือฝน เสียงร้องไห้ของเด็กคือเสียงฟ้าท้อง ยิ่งเด็กร้องไห้หนัก น้ำตายิ่งไหลพราก ฝนก็จะยิ่งตกหนัก พืชผลก็จะยิ่งงอกงาม ตรรกะโคตรจะพังพินาศในสายตาเรานะ แต่สำหรับเขามันคือ science เข้าสู่ช่วงอีเวนต์หลักของปี ในปฏิทินแอซเท็ก เดือนแรกของปีประมาณกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม เรียกว่าเดือนอัตลักควาโล แปลว่าการหยุดของน้ำ หรือช่วงหน้าแล้ง ช่วงนี้แหละที่ชาวบ้านจะเครียดสุดๆ เพราะเสบียงเริ่มร่อยหรอ ดินเริ่มแห้งแตก เป็นช่วงเวลาที่ต้องขอฝนให้ได้ ไม่งั้นตายหมู่ มันเลยเป็นช่วงเวลาแห่งการ sacrifice ครั้งใหญ่ ลองนึกภาพบรรยากาศในเมืองนะ ปกติเมืองจะคึกคัก แต่ช่วงนี้ทุกคนจะรู้กันว่า ได้เวลาแล้ว บรรยากาศจะกดดัน พระในวิหารเริ่มเตรียมมีด เตรียมแท่นบูชา และเริ่มตู่ออเดอร์สินค้าล็อตพิเศษ นั่นก็คือเด็กๆที่จะถูกส่งไปเป็นทูตเจรจากับ Tlaloc แกอาจจะคิดว่า เอ้ย เขาไปจับลูกใครมาก็ได้เหรอ คำตอบคือมีทั้งใช่และไม่ใช่ ในบางกรณีถ้าเป็นเชลยศึกก็อาจจะเอาลูกหลานเชลยมา แต่ส่วนใหญ่แล้ว เด็กที่ถูกเลือกมักจะเป็นเด็กพิเศษ 1. การซื้อขาย มีบันทึกว่า พ่อแม่บางคนที่อาจจะจนมาก หรือศรัทธาแรงกล้ามาก ขายลูกตัวเองให้กับนักบวช แลกกับข้าวของเครื่องใช้ หรือเพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล คิดดูดิ ขายลูกกิน หรือขายลูกเพื่อเซิร์ฟเวอร์ 2. ลักษณะมงคล เด็กที่จะถูกเลือกต้องมีลักษณะบางอย่าง เช่น มีขวัญสองขวัญ หรือ two cowlicks ซึ่งเขาไปเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่อกับเทพเจ้าได้ดีกว่าเด็กทั่วไป ใครมีขวัญสองขวัญในยุคนั้นก็คือซวยแล้วหนึ่ง เด็กพวกนี้จะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเหยื่อนะ แต่ถูกมองว่าเป็นอิชิปลา หรือร่างประทับของเทพ ช่วงก่อนวันพิธี เด็กๆจะถูกจับแต่งตัวสวยงาม ใส่ชุดประดับขนนก ใส่หัวอลังการ เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี เหมือนขุนให้อ้วนก่อนเชือด น่าเศร้านะ โลเคชันในการทำพิธีไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะ แต่จุดพีคสุดคือ Mount Tlaloc ภูเขาสูงเสียดท้าที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงไปพอสมควร สูงประมาณ 4,000 กว่าเมตร ลองจินตนาการขบวนแห่ พระในวิหาร ขุนนาง และเด็กๆ ที่ถูกแบกใส่เกี้ยว ต้องเดินเท้าขึ้นเขาที่สูงและหนาวเหน็บ ทางเดินยาวเหยียดที่สร้างขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ปัจจุบันยังมีซากทางเดินนี้อยู่นะ แก เป็นโบราณสถานเลย บนยอดเขานั้นมีลานพิธีกรรมขนาดใหญ่ มีกำแพงล้อมรอบ และมีรูปปั้น Tlaloc ตั้งอยู่ บรรยากาศข้างบนนั้นมันจะเงียบสงัด มีแต่เสียงลมหวีดหวิว เมฆหมอกลอยต่ำ คือถ้าฉันเป็นเด็ก แค่เดินขึ้นมาก็ร้องไห้ละ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย แต่ถ้าเด็กมันไม่ร้องล่ะ นั่นคือปัญหา นี่คือหน้าที่โหดที่สุด The Tears กฎของอีเวนต์นี้คือ no tear no rain ไม่มีน้ำตา ไม่มีฝน
ระหว่างทางที่แห่ขบวนขึ้นไปหรือก่อนจะลงมือสังเวย เด็กๆถ้าร้องไห้โฮออกมา ชาวบ้านและนักบวชจะได้ใจกันมากๆ จะตะโกนร้องรับกันว่า เย่ฝนมาแน่ ปีนี้รอดแล้ว น้ำตาของเด็กคือคำทำนายว่าปีนี้ผลผลิตจะดี แต่ถ้าเด็กมันงงล่ะ หรือเด็กมันช็อกจนร้องไม่ออก หรือเด็กมันเข้มแข็งเกินไป นักบวชแอดมินคุมพิธี จะต้องใช้เทคนิคพิเศษ เพื่อรีดน้ำตาออกมา วิธีที่บันทึกไว้คือ การดึงเล็บ การถอดเล็บแกเอ้ย ลองคิดสภาพ ดึงเล็บสดๆ เพื่อให้เจ็บปวดที่สุด เพื่อให้กรีดร้องออกมาดังที่สุด ไม่ใช่ทรมานเล่นๆนะ แต่เพื่อบังคับให้กลไกขอฝนทำงาน มันคือการฟาร์มน้ำตาที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เมื่อถึงแท่นบูชา หรือบางทีก็เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะถ้ำเชื่อว่าเป็นมดลูกของโลกและทางเข้าสู่โลกบาดาล ช่วงเวลาไคลแม็กซ์ก็มาถึง นักบวชจะจับเด็กนอนหงายบนหินศักดิ์สิทธิ์ เด็กๆที่แต่งตัวสวยงาม หน้าตาเปรอะเปื้อนกล้ามน้ำตา มีดหิน obsidian ที่คมกริบยิ่งกว่ามีดผ่าตัด จะถูกตวัดลงไปที่หน้าอก ควักหัวใจที่ยังเต้นตุบๆ ออกมาชูขึ้นฟ้า ถวายแด่ Tlaloc เลือดที่ไหลออกมาจะเอาไปทาตามรูปปั้น หรือสาดลงไปในถ้ำเพื่อป้อนอาหารให้กับแผ่นดิน ส่วนร่างของเด็กๆ บางทีก็จะถูกนำไปฝังในหลุมพิเศษ หรือเก็บไว้ในไหที่นักโบราณคดีขุดเจอ บางตำรามีการพูดถึงการนำร่างไปปรุงอาหารในพิธีกรรมต่อ cannibalism อันนี้ยังถกเถียงกันใน detail แต่มีความเป็นไปได้สูงในบริบทของแอซเท็ก
ตัดมาที่วิญญาณของเด็กๆบ้าง ตายโหดขนาดนี้ไปไหน ในความเชื่อแอซเท็กคนตายไม่ได้ไปที่เดียวกันหมดนะเว้ย มันแบ่งโซนตามสาเหตุการตาย คนที่ตายเพื่อ Tlaloc รวมถึงคนโดนฟ้าผ่า จมน้ำ หรือโรคผิวหนังมีตุ่มพุพอง จะได้ตั๋วพิเศษไปที่ Tlalocan นี่คือสวรรค์ชั้นหนึ่ง เป็นดินแดนแห่งฤดูใบไม้ผลิชั่วนิรันดร์ มีอาหารอุดมสมบูรณ์ มีดอกไม้บานตลอดเวลา ไม่มีความทุกข์โศก ต่างจากมิกตลัน นรกขุมปกติที่ต้องเดินทางฝ่าด่านทรหด 4 ปีถึงจะไปถึง ดังนั้นพ่อแม่ที่ขายลูกหรือยอมให้ลูกถูกฆ่า ส่วนหนึ่งเขาปลอบใจตัวเองว่า ลูกเราไปสบายแล้ว ไปอยู่กับเทพเจ้าในดินแดน VIP แล้วนะ มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้สังคมนี้ยอมรับเรื่องโหดร้ายนี้ได้ หน้า 12 ชาวชีวิตลิเคว เมื่อเมียก็ต้องการส่วนแบ่ง ไม่ได้มีแค่ Tlaloc นะจ๊ะที่ต้องการเครื่องเซ่น ข้างกายท่านยังมีเทพีอีกองค์ ชื่อชาวชีวิตลิเคว ชาวชีวิตลิเคว ชื่ออ่านยากชิเป๋ง นางคือเทพีแห่งน้ำในแม่น้ำลำคลอง ทะเลสาบ และเป็นภรรยาหรือน้องสาวของ Tlaloc นางคนนี้ก็ดุไม่แพ้กันนะ ในเทศกาลเดียวกันบางทีมีการสังเวยเด็กผู้หญิงเพื่อบูชานางด้วยวิธีการอาจจะต่างกันหน่อย เช่น การทำให้จมน้ำ เด็กจะถูกพานั่งเรือออกไปกลางทะเลสาบเท็กซ์โคโก แล้วปล่อยให้จมลงไป เพื่อให้กลับไปสู่อ้อมกอดของแม่น้ำ สรุปคือทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้กินจุทั้งคู่ แกอาจจะถามว่า เฮ้ย โม้เปล่า นิยายเปล่า No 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 หลักฐานทางโบราณคดีมันฟ้อง ที่วิหารเตมโปลมายอใจกลางเม็กซิโกซิตี้ นักโบราณคดีขุดหลุมที่เรียกว่า Offering 48 เครื่องบูชาหลุมที่ 48 สิ่งที่เจอคือโครงกระดูกเด็ก 42 ร่าง อายุประมาณ 2-7 ขวบ นอนเรียงกัน กระดูกหลายชิ้นมีร่องรอยของการขาดสารอาหาร แสดงว่าตายในช่วงแล้งจัด และที่สำคัญ บริเวณปากและลำคอของเด็กๆ มีร่องรอยของโรคติดเชื้อที่ทำให้เจ็บปวดมาก ซึ่งอาจจะช่วยให้เด็กร้องไห้ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องกระตุ้นเยอะ อันนี้ทฤษฎีเสริมนะ และที่พีคคือ ทุกร่างถูกทาด้วยสีฟ้า สีของ Tlaloc และรายล้อมด้วยเปลือกหอย ทราย และปะการังที่นำมาจากทะเลไกลโพ้น คือลงทุนมากเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมือนโลกบาดาล มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าเป็นฝันร้ายของชาวแอซเท็ก คือช่วงปีคริสตศักราช 1450 ถึง 1454 เกิดภัยแล้งติดต่อกัน 4 ปีรวด ปลูกอะไรก็ตาย เก็บเกี่ยวอะไรก็ไม่ได้ คลังเสบียงเกลี้ยง คนเริ่มอดตาย ถึงขั้นต้องขายตัวเป็นทาสแลกข้าวโพดกำมือเดียว กษัตริย์ม็อกเตซูมาวัน มอนเตซูมาที่หนึ่ง เครียดจนผมร่วง ปุโรหิตทำนายว่า เทพเจ้าโกรธจัด บัตรเครดิตวงเงินเต็มแล้ว ต้องจ่ายหนี้ก้อนโตเดี๋ยวนี้ ปี 1454 นี้เองที่มีการสังเวยเด็กจำนวนมหาศาลที่สุดเป็นประวัติการณ์เพื่อเป็นการล้างพอร์ตหนี้สิน และขอร้องให้ฝนตกลงมาสักที หลุม Offering 48 ที่เล่าไปเมื่อกี้ ก็คาดว่ามาจากเหตุการณ์นี้นี่แหละ มันคือหลักฐานของความสิ้นหวังของมนุษย์ที่จนตรอกสุดๆ ขอแทรกเกร็ดนิดหนึ่ง ที่วิหารเตมโปรมายอเนี่ย มันจะเป็นพีระมิดคู่ยอดมีสองวิหาร ฝั่งซ้าย ทาสีฟ้าของ Tlaloc เทพฝน ฝั่งขวา ทาสีแดงของฮวิติซิโลโพชตี เทพสงครามหรือพระอาทิตย์ สององค์นี้ต้องการของกินต่างกัน เทพสงครามขวา ชอบหัวใจเชลยพฤกษ์นักรบผู้กล้า เลือดที่สูบฉีดจากความฮึกเหิม เทพฝนซ้าย ชอบความบริสุทธิ์ ชอบน้ำตา ชอบเด็ก มันคือความสมดุลที่น่าขนลุก ฝั่งหนึ่งคือความตายเพื่อรักษาอาณาจักร การเมืองสงคราม อีกฝั่งหนึ่งคือความตายเพื่อรักษาชีวิต เกษตรกรรม ธรรมชาติ ชาวแอซเท็กต้องเลี้ยงทั้งสองฝั่งให้สมดุล ขาดฝั่งไหนไปเซิร์ฟเวอร์ก็ล่ม มาพูดถึงคนลงมือบ้าง นักบวชของ Tlaloc คนพวกนี้ไม่ได้ใส่ชุดขาวสะอาดเหมือนนักบวชในหนังนะจ๊ะ แต่ภาพลักษณ์คือน่ากลัวโคตร ผม ยาวเฟื้อย ไม่เคยสระ ไม่เคยหวี จับตัวเป็นก้อนสางกระตังหรือ dreadlocks และที่สำคัญ ผมพวกนี้จะชุ่มโชกไปด้วยเลือดแห้งกรังจากการทำพิธีซ้ำๆแล้วซ้ำเล่า
กลิ่น คิดดูว่ากลิ่นเลือดเน่าผสมกลิ่นตัวที่ไม่ได้อาบน้ำ ใครเดินผ่านคือรู้เลยว่าแอดมินมาแล้ว ชุดมักจะใส่ชุดที่ทำจากหนังมนุษย์ หรือทาสีดำ สีน้ำเงิน คนพวกนี้มีอำนาจมาก เพราะเขาคือคนเดียวที่คุยกับบอสรู้เรื่อง ถ้าเขาบอกว่าปีนี้ต้องใช้เด็ก 50 คน ก็คือ 50 ห้ามต่อรอง ในวันพิธีชาวบ้านไม่ได้นั่งดูเฉยๆนะ พวกเขามีส่วนร่วมด้วยความกลัวและความศรัทธา บางพิธีกรรมจะมีการทำรูปปั้น Tlaloc จากแป้งข้าวเจ้า ผสมเมล็ดพืชเรียกว่าโซอาลี พอบูชายัญเสร็จ เขาจะเอารูปปั้นแป้งนี้มาตัดแบ่งเหมือนเค้กแล้วแจกจ่ายให้ชาวบ้านกิน มันคือการกินเนื้อเทพเจ้า เตโอควาโล เพื่อรับสิริมงคล คอนเซปต์คล้ายๆกับรับศีลมหาสนิทของคริสต์แต่เวอร์ชันนี้hardcore กว่าเยอะ ทุกคนกินไปสั่นๆ ภาวนาไป ขอให้ฝนตกเถอะ ขอให้ลูกหลานฉันรอดเถอะ ตัดภาพมาปี 1519 เมื่อเฮอร์นานกอเตส และทหารสเปนบุกมาถึง พอฝรั่งพวกนี้เห็นพิธีกรรมควักหัวใจเด็ก เห็นเลือดนองวิหาร ช็อกสิครับ อ้วกแตก ชาวสเปนมองว่านี่มันพวกลัทธิซาตานชัดๆ ปีศาจ พวกเขาไม่เข้าใจ logic เรื่องหนี้สินหรือเรื่องฝนเลย สิ่งนี้แหละที่ทำให้สเปนมีความชอบธรรมในมุมของเขา ที่จะทำลายล้างอารยธรรมอาซเทก โดยอ้างว่ามาเพื่อปราบมารและเปลี่ยนพวกคนเถื่อนให้เป็นคริสเตียน การปะทะกันของสองวัฒนธรรมนี้ คือจุดจบของ Tlaloc ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของกรมชลประทานเม็กซิโก ถึงแอซเท็กจะล่มสลายไป 500 ปีแล้ว แต่ Tlaloc ก็ยังทิ้งลายไว้นะแก เรื่องเล่าที่ดังที่สุดคือปี 1964 ยุคปัจจุบันนี่แหละ รัฐบาลเม็กซิโกค้นพบหินสลักรูป Tlaloc ขนาดมหาศาล หนัก 167 ตัน คือใหญ่เท่าตึกแถว แล้วตัดสินใจจะย้ายมันเข้า museum ในเม็กซิโกซิตี้ วันที่ขนย้าย แกเอ้ย ฟ้าที่สว่างสว่างอยู่ดีๆ มืดครึ้ม แล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก หนักแบบพายุถล่มเมือง น้ำท่วมฉับพลัน ทั้งทั้งที่มันเป็นฤดูแล้ง ชาวเม็กซิกันเชื่อกันฝังใจเลยว่า ปู่ Tlaloc แกตื่น แกโกรธที่ไปย้ายที่นอนแก สุดท้ายก็ย้ายสำเร็จนะ แต่ตำนานเนี้ยทำให้คนเม็กซิกันทุกวันนี้ยังนับถือ และเกรงใจ Tlaloc อยู่ลึกๆ ใครไปเที่ยว museum อย่าไปลบหลู่ท่านเชียว ฟังมาถึงตรงนี้แกอาจจะมองว่าชาวแอซเท็กโหดร้าย ป่าเถื่อนฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป มันคือเรื่องราวของมนุษย์ที่พยายามเอาชนะความกลัว พวกเขากลัวความอดอยาก กลัวความตาย กลัวธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขาทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าดีที่สุดเพื่อความอยู่รอดของคนส่วนรวม แม้ว่าจะต้องแลกด้วยราคาที่แพงระยับก็ตาม
ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้บูชายัญเด็กเพื่อขอฝนแล้ว เรามีฝนเทียม เรามีเขื่อน แต่เราก็ยังมีการสังเวยในรูปแบบอื่นหรือเปล่า เราสังเวยสุขภาพแลกเงิน เราสังเวยธรรมชาติแลกความเจริญ หรือเรากำลังบูชา Tlaloc องค์ใหม่ในนามของทุนนิยม ลองกลับไปคิดดูนะว่า สิ่งที่เรายอมแลกไปทุกวันนี้มันคุ้มค่าพอหรือยัง สำหรับวันนี้ FNY ขอตัวไปกางร่มก่อน กลัวฝนตกและจะนึกถึงหน้าเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ